อยากบอกว่าเฮาเลี้ยงไก่นะคะเลี้ยงอ่า ความสวยงามชมความสวยงามนะคะของพี่วีนี่ก็สิมีแต่พันธุ์ที่หนาหักหนาหักนะคะเนาะเฮาบ่ได้เน้นพันธุ์ไข่เนาะพี่น้องนะคะอ่าจึงสิบ่ค่อยละกะเอาอยากเอาความงามของเขามาเสนอมากกว่านะคะพี่น้องนะคะสังเกตสิบ่ได้เว้าถึงปัญหาของไก่ปานใดเนาะค่ะเจาะลึกปานใดเนาะพี่ นะคะเพราะฉะนั้นนะคะเข้ามานี่ก็สิเห็นแต่ความงาม <laughs> ของไก่นะคะเป็นตัวนำเสนอตัวหลักเลยนะคะเด้อเป็นไก่พันธุ์สวยงามนะคะพี่น้องเนาะนะคะจึงบรามาตัวนี้ตัวข้างๆเฮาตัวสีดำนี่คือกันนะคะนี่เป็นพันธุ์ที่แบบว่าสวยงามสวยงามอีกตัวหนึ่งซึ่งเฮาชื่นชอบละค่ะ อ่าเลี้ยงง่ายนะคะสุขภาพแข็งแรงนะคะ ถ้าเฮาจะเว้าถึงปัญหาของไก่นะคะบ่ว่าไก่ในประเทศใดนะคะอ่าพี่วีก็คิดว่าก็สิมีปัญหาคือกันนะคะบ่ว่าสิเป็นไก่เหงาแน่นะคะไก่หยุดไข่แน่นะคะก็เป็นเรื่องธรรมชาตินะคะอยู่ทั่วไปนะคะพี่น้องแต่ว่าพี่วีบ่ค่อยได้เจาะลึกนำมาเสนอเพื่อนๆนะคะอยากให้ชื่นชมความงามนะคะนี่คือประเด็นหลักที่เฮาเลี้ยงนะคะพี่น้องเนาะ นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวมาชมนะคะเดี๋ยวพี่วีสิไล่แต่ละตัวให้เบิ่งอีกรอบนึงนะคะพี่น้องเพราะว่ามื้อนี้อากาศดีหลายๆกันเลย อยากนำเสนอค่ะ หน่อยเหลือเกินน่าจะได้พ่อมื้อ อากาศดีๆแสงแดดออกงามๆคือจังมื้อนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ
จากมาไกล จากพื้นดินภูไทยไกลบ้านมา ดังนกโบยบินลัดฟ้า มาไกลสุดตา เป็นมาดามอังกฤษ รัก วิถีชีวิตบ้านเกิด มาดามอังกฤษ ชีวิตบ้านบ้าน คิดถึง ข้าวเหนียวข้าววง ไม้ไผ่จากสานนานา ฝ้ายทอผู้ไทยงามตา ยังหักบ้านป่าหักผู้ไทยบ้านเฮา วัฒนธรรมเก่าๆ เฮา บ่เคยลืม เลี้ยงไก่เก็บไข่เก็บเห็ดในป่า ปลูกผักพื้นบ้าน หาปลา นำวิถีชีวิตบ้านบ้านๆมา แล้วเฮาจะพา คุณไปเที่ยวชม มาเป็นมาดามอังกฤษ ที่ยังฮักชีวิตบ้านบ้านๆมาดามอังกฤษ ชีวิตบ้านบ้านๆมาดามอังกฤษ ชีวิตบ้านบ้านๆ
พี่น้องนะคะ อยากบอกว่าเนาะค่ะเนาะของเฮาส่วนมากเฮาสินำเสนอเป็นไก่พันธุ์สวยงามจากต่างประเทศเด้อค่ะพี่น้องนะคะ อ่า นะคะเฮาสิบ่ได้เน้นว่าต้องออกไข่ดกต่อปีเนาะค่ะเนาะนะคะ แล้วเฮาเลี้ยงเขาเป็นงานอดิเรกเนาะค่ะพี่น้องนะคะเลี้ยงกะอ่า ชมความสวยงามนะคะ จึงเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องนี่เบิ่งเด้อ อันนี้ไก่บรามาแบล็กบรามาของเฮานี่ก็เป็นพันธุ์สวยงามอีกตัวหนึ่งที่เฮาชื่นชอบเลยทีเดียวเด้อค่ะพี่น้อง นะคะ นี่เบิ่งนะคะ สีดำครับ ครับเลยเด้อค่ะนะเพิ่งสีออกแก้มเขียวแล้วก็ดำออกเขียวงามเลยเด้อค่ะพี่น้องนะคะ อ่านะคะ อันนี้เป็นโคลัมเบีย Black Tail เด้อค่ะพี่น้องนะคะ อ่าเบิ่งไปนำกันเนาะค่ะเนาะเป็นพันธุ์สวยงามนะคะบ่แม่นไข่ดกกับไข่ก็ได้กินพอประมาณเนาะค่ะพี่น้องนะคะ ต่อปี นะคะ เหลืออยู่เหลือกินเลยนะคะ พี่น้องนะคะ อืม อ่า อันนี้ก็เป็นบลูบรามาด้วยค่ะนี่โตบักใหญ่ไปทั้งนั้นนะคะ เป็นบลูบรามานะคะ อ่า อันนี้เป็น white dot เนาะค่ะนี่เลี้ยงง่ายนะคะ พี่น้องนี่ตัวนี้เลี้ยงง่ายง่ายนะคะ white dot พี่น้อง นะคะ อันนี้เลมอนพายเนาะค่ะเนาะนี่ส่วนจะเป็นตระกูลของบรามานะคะ สังเกตง่ายๆเนาะค่ะถ้าบรามานี่คลุมขาเลยค่ะ ขนคลุมขาเลยพี่น้องเด้อค่ะ เบิ่งเด้อนี่ นะคะขนสิคลุมขาเลยนี่คือแบล็กบรามาตัวนี้งามงามพี่น้องเบิ่งเนี่ย สะอ่อนบ่พี่น้องสะอ่อนสะอ่อนนะคะเนาะ อืม อันนี้ก็อีกตัวหนึ่งนะคะเนาะเป็นโคลัมเบีย Black Tail นะคะ อ่าให้เบิ้งตัวนี้พี่น้องเขาออกไข่สีฟ้าด้วยค่ะตัวนี้นะคะคล้ายๆไก่แจ้บ้านเฮาเห็นบ่พี่น้องเล็กบานะคะนี่ อื่นเล็กบาเนาะค่ะออกไข่สีฟ้านะคะ ตัวนั้นมีงอนพอมึงเนี่ยพี่น้องคล้ายๆงอนก็สวยสวยพี่น้องมึงเนี่ย อันนี้อาราคานานี่กับไข่สีฟ้าคือกันเด้อค่ะพี่น้องนี่ตัวนี้น้อยนี่นะกำลังงามเลยขนเพิ่นโป่งเริ่มโป่งแล้วหลังจากขนหล่นนะคะพี่น้อง บอกว่าเขาก็นำเสนอไปหลายเทื่อเลยนะคะพี่น้องนะคะเดี๋ยวเขาสิมาเบิงตัวแรกนะคะเอาอายุไกลพี่วีเนาะค่ะเนาะสิบ่ได้หลายๆนะ อันนี้เขานำเสนอประจำเลยนะคะพี่น้องนะคะตัวนี้นะคะเป็นอ่าโรดไอแลนด์เรดนะคะเนาะเขามีอยู่สองตัวค่ะนะคะสองตัวเลี้ยงง่ายนะคะเบิงผิวผิวเขาขนเขาเนาะพี่น้องสวยงามอีหลีเนาะค่ะนี่อ่าตัวนี้นี่แทบทุกคลิปเลยนะคะเนี่ยเขา <laughs> เป็นตัวเอกตัวเด่นเลยนะคะ Black Brahma พี่น้องนี่ Black Brahma นะคะ อ่า Black Brahma เขาก็มีสองตัวนะคะเนาะนะคะ ตระกูลบรามานี่เขาชอบชอบตรงใดพี่น้องเบิงเบิงขนคลุมขานะคะเขาสวยงามเนาะค่ะอ่าตัวนี้ก็เป็นบรามาคือกันเนาะค่ะเนาะเป็นสายพันธุ์อ่าบรามาเลมอนพายเนาะค่ะนี่นะคะสีออกส้มๆนะคะโทนของเขานะคะ อ่า อ่านี่ตัวหนึ่งก็คือบรามาเนาะค่ะนี่คือตัวหนึ่งคือกันเนาะค่ะพี่น้อง ตัวนี้ก็เป็นโคลัมเบีย Black Tail นะคะนี่พี่น้องนะคะ อ่า บรามาคือกันตัวนี้นะคะนี่ก็เป็นบรามาคือกันเด้อค่ะพี่น้องนะคะ เลมอนพายนะคะ white dot ตัวนี้สีขาวสวยงามนะคะ อ่า โรดไอแลนด์เรดตัวนี้นะคะนี่ Blue Brahma ตัวหนึ่งพี่น้องย่างออกมาแล้วย่างออกมาแล้วนี่นะคะ อ่าเยื้องย่างเลยนะคะนี่สวยงามนะคะพันธุ์นี้ โอเคเนาะ อ่าอยู่นำกันแล้วสองตัวพี่น้องเห็นบ่ ช่วงนี้ไก่เฮาหยุดไข่นะคะไข่บ่ค่อยดีปานใดพี่น้องนะคะหน้าหนาวนะคะ ไข่เขาบ่ค่อยดีนะคะแต่ว่าเฮาก็ยังเหลืออยู่เหลือกินเนี่ยพี่น้องนะคะ อ่าตัวนี้ก็โรดไอแลนด์เรดนะคะเนาะนะคะสวยงามสวยงามพี่น้องเนี่ย อ่าแต่ว่าเบิ่งตัวนี้เด้อพี่น้องเบิ่งแน่เบิ่งแน่เบิ่งแน่ งามงามนะคะพี่น้องตัวนี้ Black Brahma นะคะพี่น้องเฮามีบ่หลายก็ถือว่าหลายว่าบ่หลายก็หลายสายพันธุ์อยู่นะคะพี่น้องนะคะ อืมแต่ละสายพันธุ์เนี่ยก็สิมีประมาณสองตัวถึงสามตัวนะคะพี่น้อง เห็นบ่ Black Brahma ย่างมานำกันแล้วพี่น้องย่างมานำกันแล้วนี่ตัวหนึ่งนะคะเนาะ อันนี้ Blue Brahma อาสิเว้ากลับไปกลับมานะคะเพิ่นย่างมากก็สิบอกนะคะว่าเป็นตัวใดตัวใดเนี่ย อ่านี่ Blue Brahma นะคะเนาะ แล้วตัวหนึ่งกำลังย่างมาสวยงามสวยงามพี่น้องเบิง <laughs> เนี่ยบรามาย้ำอยู่นำกันสามสาม อ่าสามสิออกบอกว่าจังไรเนาะสามโอ้ยเนาะ เป็นยังไงพี่น้องนะคะอ่าชมความสวยงามของไก่อ่าเฮาแล้วนะคะถูกใจบ่น้อพี่น้องนะคะ <laughs> ถ้าถูกใจก็อย่าลืมนะคะพี่น้องนะคะก็อย่าลืมกดไลค์นะคะกดติดตามนะคะในคลิปต่อๆไปนะคะพี่น้องนะคะอ่าสิได้ชื่นชมนะคะความงามของไก่ต่างประเทศนะคะนอกจากชื่นชมความงามของเขาแล้วก็ยังได้กินไข่เป็นผลพลอยได้นำนะคะเนาะนะคะก็สำหรับมื้อนี้นะคะก็ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะพี่น้องนะคะที่เขามาติดตามชมนะคะเป็นกำลังใจให้พี่วีตลอดนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ
เลี้ยงไก่เก็บไข่เก็บเห็ดในป่า ปลูกผักพื้นบ้านหาปลา นำวิถีชีวิตบ้านๆมา แล้วเฮาจะพา คุณไปเที่ยวชม มาเป็นมาดามอังกฤษ ที่ยังฮักชีวิตบ้านๆมาดามอังกฤษ ชีวิตบ้านๆมาดามอังกฤษ ชีวิตบ้านๆ
ไป ไปเข้าไปเข้าไป